เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอน ษณอนงค์ คำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มทาง FM 97 MHz
สืบสานศาสตร์โบราณ สนับสนุนโดย ไฮแลนด์มาริไทม์ ทัดดาวการยาง อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ เราก็จะได้ฟังเรื่องสามก๊กกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ตอนต่อคราวที่แล้วนี่เรื่องเบ้งเฮกนี่ยังไม่จบนะมีญาติโกโหติ
ค่ะ
มาช่วยกันรบนะแล้วก็ล่าสุดนี่เป็นที่หนักใจเพราะว่าไปได้เจ้าบกลกเป็นบุคคลที่คาดดาบสองเล่มมือถือระฆังขี่ช้างเผือกนะแล้วก็มีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มากก็ทำความหนักใจให้กับจูล่งมาก
ค่ะ
คงเบ้งปลอบจูล่งว่าเมื่อครั้งข้าพเจ้าอยู่ที่เขาโงลังกังเคยทราบว่าพวกม่านมีวิชาเลี้ยงสัตว์ป่าไว้ใช้ในกองทัพ ก่อนที่จะยกทัพมานี้ข้าพเจ้าจึงเตรียมการต่อสู้ไว้แล้วท่านจงไปเอาเกวียนที่ทำเป็นตู้ไว้มาสัก10 เล่ม ข้าพเจ้าจะเปิดให้ดูของวิเศษในนั้นทหารก็ไปเข็นเกวียนมาตามคำสั่ง คงเบ้งให้เปิดตู้ออกปรากฏรูปจำลองสัตว์ป่าชนิดต่างๆเขี้ยวเล็บทำด้วยเหล็กแข็งแรงแต่ละตัวใหญ่คนเข้าไปอยู่10 คนก็ได้และจัดทหารชำนาญศึก10,000แบ่งออกเป็น10 กองกองหนึ่งให้คุมรูปจำลองสัตว์ป่าตัวหนึ่งออกรบและยัดดินปืนเข้าทางปากรูปสัตว์และติดล้อเพื่อสะดวกแก่การลากเข็นไม่รู้ว่าสงครามกรุงทอยกับขงเบ้งเนี่ยอันไหนมาก่อนกันนะคะสงครามกรุงทอยที่เอาทหารซ่อนในม้าแล้วเลื่อนเข้าไปนะคะ
ค่ะโทรจันวอร์
วันรุ่งขึ้นกองทัพขงเบ้งออกสนามขงเบ้งแต่งตัวเป็นเต้าหยินมือถือพัดขนนกนั่งเกวียนไปบัญชาการรบ เบ้งเฮกเห็นขงเบ้งก็จำได้ชี้เจ้าบกลกดูบอกว่านั่นแหละขงเบ้งถ้าเราจับตัวมันได้ศึกศัตรูจะสิ้นไป เจ้าบกลกก็ไม่ช้านะคะไล่มนสั่นระฆังพอเกิดลมพายุพัดจัดก็ปล่อยสัตว์ป่าออกไล่กัดทหารขงเบ้งขงเบ้งไล่มนโบกพัดขนนกสักครู่หนึ่งลมพายุกลับพัดไปทางอื่นหมดและสั่งให้จุดดินปืนที่ปากสัตว์จำลองไฟพุ่งออกจากปาก พ่นควันดำออกทางจมูก สัตว์ป่าเห็นสัตว์ประหลาดของขงเบ้งต่างหยุดชะงักด้วยความตกใจและหันหลังกลับวิ่งเตลิดเข้าไปในกองทัพของเจ้าบกลกเหนือฟ้ามีฟ้านะคะเหนือสัตว์มีสัตว์ สัตว์ปลอมนะคะ
ค่ะ
ทหารม่านแตกตื่นมากเพราะสัตว์มันย้อนกลับมา เหยียบกันเองบาดเจ็บล้มตายคงเบ้งเห็นได้ทีสั่งให้ลั่นกลองศึกไล่ทหารวิ่งเข้าประจันบานทหารม่านพ่ายแพ้ยับเยินตัวเจ้าบกลกต้องอาวุธตายในที่รบทหารขงเบ้งเข้ายึดราชธานีเงินแขไว้ได้และติดตามจับตัวเบ้งเฮก แพ้ง่ายดายมากเลยนะคะคือจับจุดอ่อน รุ่งเช้าขงเบ้งได้รับรายงานว่าไทไลคุมตัวเบ้งเฮกเบ้งฮิวกับครอบครัวรวมทั้งทหารลอยไว้ได้ขอนำตัวมามอบขงเบ้งจึงสั่งให้เตียวหงีกับม้าตงจัดทหารคนละพันคอยระวังเหตุการณ์และนำตัวไทไลเบ้งเฮกกับทหารเข้ามา คราวนี้ขงเบ้งชี้หน้าด่าเลยค่ะอุบายนี้ตื้นจริงๆหลอกข้าพเจ้าไม่ได้ดอก ท่านเข้ามานี้เพื่อหาทางข้าพเจ้าเสียใช่ไหม ว่าแล้วขงเบ้งก็สั่งให้ทหารค้นอาวุธในตัวเบงเฮกกับพวกจับได้มีดปลายแหลมซ่อนอยู่ในเสื้อทุกคน ก็คือไทยไหลนี่เขาเป็นอุบายนะคะขงเบ้งก็ เยาะเย้ยว่าเคยพูดไว้หรือเปล่า ว่าถ้าถูกจับอีกครั้งหนึ่งจะยอมแพ้ไม่คิดสู้แล้วเบ้งเฮกตวาดกลับคราวนี้ท่านจับข้าพเจ้าได้เมื่อไหร่ข้าพเจ้าเข้ามาหาท่านเองแล้วจะให้ยอมแพ้ได้ยังไง ขงเบ้งจะบอกนี่จับได้6 ครั้งแล้วนะถ้ายังดื้อดึงถือทิฐิอยู่ อยากทราบว่าจะทำยังไงต่อไป เอาเป็นว่าเบ้งเฮกก็ตอบนะเป็นว่าถ้าครั้งที่7แล้วคราวนี้ยอมแพ้แน่นอนไม่ขอต่อสู้อีกละขงเบ้งก็บอกว่าตอนนี้ข้าพเจ้ายึดราชธานีของท่านได้แล้ว ข้าพเจ้าจะกลัวอะไรท่านต่อไปอีกแล้วสั่งให้ปล่อยตัวเบ้งเฮกกับพวกแล้วสำทับว่าถ้าท่านถูกจับอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยท่านเป็นอันขาด เมื่อเบ้งเฮกออกพ้นราชธานีแล้วจึงปรึกษากับไทไลว่า จะสู้ขงเบ้งอย่างไรดีไทไลแนะว่าทางทิศอาคเนย์ อาคเนย์ก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะห่างออกไปจากนี้700ลี้มีอาณาจักรม่านอีกแห่งหนึ่งเรียกว่าอโกกกเจ้าผู้ครองรัฐนี้ชื่อ ลุตตัดกุด อันนี้อาจารย์ก็จำแม่นนะเพราะว่านี่ตายไม่ดีไงลุตตัดกุดเนี่ย รูปกายใหญ่โตเป็นยักษ์ไม่กินข้าวกินแต่เนื้องูและสัตว์ร้าย สวมเกราะเกล็ดทนดาบทนธนู ทหารของเจ้าลุตตัดกุดทุกคนสวมเกราะสวมหมวกทำด้วยหวายแช่น้ำมัน เวลาข้ามน้ำถอดเกราะนั่งไปน้ำก็ไม่เปียกอาวุธใดๆก็ยิงเกราะหวายไม่ทะลุกองทัพของเจ้าลุตตัดกุดจึงเรียกว่ากองทัพหวายเราไปขอความช่วยเหลือคราวนี้เอาประเภทที่ว่าทหารเกราะ ที่ดุร้าย เบ้งเฮกก็เห็นด้วย จึงเดินทางไปยังอาณาจักรอโกกก ประชาชนในอาณาจักรนี้ไม่สร้างบ้านล้วนอาศัยในถ้ำทั้งสิ้น เป็นผีตองเหลืองหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เบ้งเฮกเข้าพบเจ้าลุดตัดกุดเล่าความทุกข์ยากความแค้นใจให้ฟัง และร้องขอความช่วยเหลือเจ้าลุดตัดกุดสงสารเบ้งเฮกจึงรับปาก และให้เขาอันกับเขาหลีคุมทัพหวายกำลัง 30,000 ยาตราไปขับไล่ขงเบ้ง ทัพหวายมาถึงแม่น้ำดอกท้อก็ตั้งค่ายมั่นอยู่แม่น้ำสายนี้มีต้นท้อขึ้นสองฝั่ง ใบท้อหล่นลงสู่แม่น้ำทับถมกันนานเข้าก็กลายเป็นพิษแก่คนถิ่นอื่นส่วนคนในถิ่นกลับเป็นยาชูกำลัง คือก็ต้องบอกง่ายๆว่ามีเรียกว่าภูมิต้านทานเนี่ยนะคะฝ่ายขงเบ้งสืบทราบว่าเบ้งเฮกไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าลุดตัดกุดจึงยกทัพติดตามมาถึงแม่น้ำดอกท้อ พอเห็นทหารหวายตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามถามชาวบ้านได้ความว่าน้ำในแม่น้ำเป็นพิษ จึงสั่งให้ถอยทัพห่างออกจากแม่น้ำ5 ลี้และตั้งค่ายมั่นไว้ รุ่งขึ้น ทหารหวายข้ามแม่น้ำดอกท้อเข้าตีทัพอุยเอียนซึ่งอยู่แนวหน้า ทหารอุยเอียนใช้เกาทันยิงไม่เข้าใช้กระบี่แทงใช้หอกทิ่มก็ทำอันตรายทหารหวายไม่ได้อุยเอียนสู้ไม่ไหวต้องถอยทัพล่นไปหาทัพหลวง ทหารหวายได้ชัยชนะจึงกลับมาที่ฝั่งถอดเกราะนั่งลอยน้ำข้ามฟากกลับมาค่ายเกราะนี้ใช้ได้เหมือนแพนะคะ หนักนะแล้วอย่างนี้แสดงว่าเกราะหนักมาก คงเบ้งจึงปรึกษาหารือกับนายทหารผู้ใหญ่ว่าจะสู้ศึกอย่างไรต่อไปลิคีแนะนำว่าควรถอยทัพกลับเถอะ คงเบ้งหัวเราะว่าเราก็รบมาลำบากนะเอาชนะมาถึง6ครั้งจะกลับไปง่ายๆยังไงต้องเอาชนะมาให้ได้จึงจะกลับ แล้วคงเบ้งขึ้นเกวียนไปตรวจภูมิประเทศกับนายทหารคนสนิท ให้ชาวบ้านแถบนั้นเป็นผู้นำทางพอไปถึงเขาใหญ่คงเบ้งลงจากเกวียนเดินขึ้นไปบนยอดเขามองไปข้างหน้าเห็นที่ราบใหญ่แห่งหนึ่งมีลักษณะคดเคี้ยวไปมาคล้ายงูเลื้อยมีทางสายหนึ่งผ่านกลางคงเบ้งถามว่าที่ราบนี้เรียกว่าอะไรคนนำทางบอกว่าชื่อที่ราบงูคด มีทางใหญ่ไปสู่เมืองซำกังเดิมที่นี่เรียกกันว่าท่าลังเทียน คงเบ้งจึงว่าดีทีเดียวเราจะชนะศึกใหญ่ณที่ราบแห่งนี้ แล้วคงเบ้งกลับมาค่ายสั่งให้ม้าใต้ไปเอาเกวียน10เล่มซึ่งทำเป็นตู้ใส่ของมาจากจกกก ภายในบรรจุไม้ไผ่ 1,000 ท่อน กระซิบสั่งเป็นความลับให้ม้าใต้คุมเกวียนทั้ง10ไปทำการอย่างหนึ่งในบริเวณที่กำหนด เมื่อวางแผนพิชัยสงครามพร้อมสรรพแล้วคงเบ้งสั่งให้อุยเอียนนำทัพไปล่อทัพหวายเข้าไปในที่ราบงูคด คงเบ้งยังไงก็ใช้อุบายอยู่ดีนะคะ
ค่ะ
คือเรียกว่าเรียนพิชัยสงครามมานี่ไม่เสียเปล่าฝ่ายเบ้งเฮกนะก็รบกันแบบซื่อๆนี่แหละเอากำลังเข้าว่า กับเจ้าลุดตัดกุดรู้ว่าทัพทั้งสองฝ่ายตั้งประชิดกันที่ริมฝั่งแม่น้ำดอกท้อก็รีบมาดู เบ้งเฮกเตือนเจ้าลุดตัดกุดว่าคงเบ้งชำนิชำนาญการใช้กลอุบายล่อลวงต่างๆและชอบซุ่มทหารคอยตีสกัดหลัง ท่านจงกำชับทหารไม่ให้ล่วงเข้าไปในบริเวณที่ราบงูคดเป็นอันขาด เจ้าลุดตัดกุดรับคำและให้เบ้งเฮกอยู่ค่ายคอยบัญชาการรบ เจ้าลุดตัดกุดออกไปแนวหน้าเข้ารบกับอุยเอียนอุยเอียนทำเป็นสู้ไม่ได้ถอยหนีไปทางที่ราบงูคด เจ้าลุดตัดกุดไม่ยอมยกตามไปรุ่งเช้าอุยเอียนก็มายั่วอีกเจ้าลุดตัดกุดก็เหมือนกับรู้ทีก็ไม่ตามนะคะ อุยเอียนเรียกว่าล่อทั้งล่อทั้งยั่วอยู่ถึง15ครั้งและสละค่ายของตน7ครั้งเจ้าลุดตัดกุดจึงย่ามใจพออุยเอียนถอยหนีไปทางที่ราบเจ้าลุดตัดกุดใส่ช้างเผือกไล่ตามไป เมื่อเห็นเป็นที่โล่งเชื่อว่าไม่มีกองทัพซุ่มอยู่เจ้าลุดตัดกุดเร่งทหารหวายให้ติดตามจับตัวอุยเอียนให้ได้ ถึงทางที่ม้าใต้ซุ่มเวลาพลบค่ำเจ้าลุดตัดกุดเห็นเกวียนต่อเป็นตู้ทิ้งอยู่ข้างทางสำคัญว่าคงเบ้งหนีไปแล้วทิ้งเกวียนเอาไว้ก็รีบขับทหารไล่ตามไปถึงช่องเขาเห็นขอนไม้และก้อนหินกองขวางอยู่สั่งให้ทหารหวายขนเครื่องกีดขวางออกแล้วบุกตามไปสักครู่ก็เห็นไฟลุกไหม้เกวียนขวางข้างหน้าเจ้าลุดตัดกุดตกใจจึงสั่งให้ถอยทหารกลับ อันนี้แหละค่ะน่ากลัว ทันใดนั้นมีเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวทางเบื้องล่าง เกวียนที่ใส่ไม้ไผ่ทิ้งอยู่ข้างทาง คือเกวียนที่บรรจุดินระเบิดไว้ทั้งสิ้น ไม้ไผ่แต่ละท่อนคือลูกระเบิดอย่างแรง เจ้าลุดตัดกุดจึงพาทหารหลบเข้าไปในบริเวณที่ราบ ซึ่งเป็นทุ่งหญ้าแห้งไม่มีต้นไม้ใหญ่ เตรียมรับการโจมตีของทหารขงเบ้ง
อืม
ตอนนี้ก็ดุเดือดนะคะ การรบครั้งที่7 แต่ทหารขงเบ้งไม่ได้ยกเข้าโจมตี กลับมีคบไฟทิ้งลงมาจากเขารอบที่ราบ คบไฟตกถึงพื้นดินติดไม้ที่หญ้าแห้ง และติดชนวนระเบิดไม้ไผ่ที่ม้าใต้ฝังไว้ทั่วทั้งบริเวณที่ราบนั้น เกิดระเบิดทั่วไปหมด ไฟลุกขึ้นเต็มที่ราบ เกราะหวายชุบน้ำมันถูกไฟก็ลุกไหม้คลอกทหารล้มตาย 20,000 คน
อื
นะคะ
ม
ส่วนที่ถูกดินระเบิดหัวขาดแขนขาดขาขาด เจ้าลุดตัดกุดก็เลยตายในที่รบ
ค่ะ
ขงเบ้งยืนดูชะตากรรมกองทัพหวายอยู่บนเขา กลิ่นศพเหม็นคลุ้งไปทั่วทั้งบริเวณ ขงเบ้งก็สังเวชใจน้ำตาตกปลงอนิจจังว่า ชาติเรามีชัยอย่างใหญ่หลวง แต่ชีวิตมนุษย์สูญสิ้นไปอย่างอเนจอนาถอายุเราเห็นจะสั้นเสียแล้ว ตรงสถานที่นี้เนี่ยนะคะเห็นไกด์บอกนะคะตอนนี้ไปต้าลี่ เส้นทางจากต้าลี่ไปลี่เจียงเนี่ยจะผ่านเขา แต่เขาก็ชี้ดูว่าตรงเนี้ยเป็นที่รบของขงเบ้งกับลุด
อืม
ตัดกุดเนี่ยค่ะ
ค่ะเป็นไงคะกระแสตรงนั้นอาจารย์นอกเรื่องนิดนึง
มันแห้งแล้งอะค่ะแล้วมันก็เป็นเขาจริงๆอย่างที่ว่านะก็บอกว่าจุดที่รถผ่านเป็นจุดที่ขงเบ้งยืนดู บนที่ราบข้างบนนะคะการรบ
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะกลุ่มของ ลุดตัดกุดนี่น่าจะเป็นชาวแบบชนกลุ่มน้อยแถบนั้นนะคะที่ใช้ช้างใกล้ๆกับเมืองตาลี่
ค่ะ ยังมีกระแสของ ศึกสงครามหรือว่าคนตายอยู่แถวนั้นไหมคะที่อาจารย์
2,000 ปีแล้วมันเขาไปทำนาแล้วเป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว <laughs> ไม่มีกระแสแล้ว
อืม <laughs> ค่ะ
ก็ดูมันแห้งแล้งอะนะคะ
ค่ะ
ก็ทหารที่อยู่รอบๆข้างของเบ้งก็เศร้าใจ คือใครเห็นภาพอย่างนี้มันก็ต้องเศร้าใจนะ
ค่ะ
ตายไปหมดเลยทั้งกองทัพเลยเนี่ย แล้วไฟก็ลุกไม่หยุดเลยนะคะ
อืม
คลอกทัพหวายของเบ้งฐานม่านยอมสวามิภักดิ์มาก่อน รีบออกไปลวงเบ้งเฮกว่าเจ้ารุดตัดกุดกำลังล้อมทัพของเบ้งไว้ ต้องการกำลังช่วยเหลือด่วน เบ้งเฮกสำคัญว่าจริงรีบยกทัพตามเข้าไปในบริเวณที่ราบ พอไปถึงถึงรู้ว่าเสียกลของเบ้ง ก็เป็นอันว่าเบ้งเฮกถูกจับเป็นเฉลยเป็นครั้งที่7พร้อมครอบครัว
อืม
นะคะ ซึ่งก็เล่ากันว่าครั้งที่7นี่ยอมแพ้แล้ว
ค่ะ
แต่การจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้อง
ค่ะ
มาดูกันในวันพรุ่งนี้
ยังมี รายละเอียดอีกเยอะกับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงที่2มาฟังประสบการณ์ฮวงจุ้ยของอาจารย์แอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สืบสานศาสตร์